ยิ้ม แต่มันประหลาดมาก แล้วรสชาติล่ะ อร่อยจัง
ย่ากำลังจะชิมมันเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงช้าขนาดนั้นน่ะแค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็กิน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินอมยิ้มเพลินจนกินแมลงสาบเข้าไปด้วย เออน่าขยะแขยงออกไป โอ้ทำไมเธอถึงมองย่าแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้มีแมลงสาบอยู่บนหัวคุณย่า โอ้อะไรนะ
ฮะ ใช่แล้วพวกเธอตลกมาก ในขณะเดียวกันฉันต้องการวิธีที่จะกินอมยิ้มอย่างรวดเร็ว
Bingo!
จริงด้วย
What?
ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน อ๋อสุดยอดไปเลย อืม bye bye แมลงสาบ ออกไปจากโต๊ะแล้วฉันจะกินอมยิ้มได้ แถมยังได้กินอย่างรวดเร็วด้วย อืม อร่อยจัง
มันยังอยู่บนหัวย่าหรือเปล่า